นะครับนี้ตอนสองนะครับ นี้คุณนัทก็จะมา workout ตอนสองกับเรานะครับ ทั้งหมดห้านาที จบตรงนี้ ไป โอเค ทุ่มทุ่มไม่ใช่ปล่อยอันนี้ปล่อยต้องทุ่มแบบ ข้างละห้าทีพอแล้วสำหรับ week แรก เออหนึ่งอันนี้เดี๋ยวนี้เราจะเล่นโปรแกรมอีกอันหนึ่งอีกบรรทัดหนึ่งที่อยู่ข้างบน
เดิน
อย่างนี้อยู่อย่างเงี้ยมุมเนี้ย
มุมนี้
เออแล้วก็ขึ้นไป
อย่างนี้
สิบสองทีสามเซตลำบึกแน่ เยอะมาก อันนี้ท่าต่อไปอ่ะคือมันจะเล่นขา อย่างเงี้ยเราลงอย่างเงี้ย ง่าย
โอ้สองตัว
ๆนั่นแหละใช่ โอเคสิบสองทีสามเซต
หนึ่ง
มันตื่นเต้นหน่อย เดี๋ยวไปเครียด
จะล้ม
คนเรามันจะผอม
จะล้ม
นั่นแหละมันก็เป็นการฝึกแบบตรงสะโพกเงี้ยแบบเป็นแบบแต่ต่อไปเราจะแบบ explosive เราตีมันแล้วปึ๊บปุ้มเงี้ย
ถูกต้องครับ
ก็คงต้องถูกแหละ
ไม่ สรุป
<laughs> ก็คือเราอยู่อย่างเงี้ยเราลงอย่างเงี้ย เออแค่แตะไว้อะ ก็ย่อขาเดียวอะย่อขาด้วยขาเดียวอะ อ่ะใช่แล้วย่อลงไปตรงๆย่อขาย่อขาลงไปตรงๆไม่โยกไปข้างหน้านะไม่ได้ไปข้างหน้านะ ในที่สุด สายอ่อนนะข้างขวา
ไม่
ทำไมท่าสะบัดขาเหมือนอาแปะเลย
ก็ทาแปะเลย
ไป
อันนี้ไม่น่าใช้ได้นะ
ใช้อยู่แล้วโปรฟินน่ะ โดยรวมแล้วโปรแกรมนี้หนักกว่าตอนที่แล้ว
ไอตอนนั้นก็ไม่ได้นัดกูเลย
อันนี้ท่าต่อมา barbell row ดูดีเหมือนเรา อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยหลังตรงใช่ป่ะแล้วเราดึงแขนเข้า ขาย่อด้วยดิขางอหน่อยอ่าแล้วโน้มไปข้างหน้าเนี่ยแขนตรงกันป่ะมันเป็นลิงอ่ะ ละ แล้วดึงเข้า
อย่างนี้
ใช่โอเค โอเคหลังตรง
อย่างนี้
หลังตรงทำไมหลังอ่าหลังตรงแล้วโน้มมาอ่า สิบสองทีสามเซตเหมือนกัน เราจะเป็นคนตีไกลอ่ะ ไม่ว่าพร้อมไม่พร้อมวันนี้เราเล่นแล้วเราก็ต้องมุ่งมั่น สู้เขาฟันฝ่าอุปสรรคเข้าไป
ไม่รู้จะเล่นอะไร
ไม่ต้องเล่นอยู่เฉยๆทำท่าไม่ถูกพอ ก็คือเราอยู่อย่างนี้เราดึงเข้าแต่เราโน้มไปข้างหน้าแขนเราค่อยผ่อนขา อ่า
ทำท
เก่งมากมันจะเข้าปีกมันจะเข้าปีกอันนี้หนักอยู่อันนี้ประมาณสิบห้าโลได้ คือถ้าเราเล่นแบบเยอะพอเราจะเดินอย่างเงี้ย ทีนี้ท่าต่อมาเป็นแขนละเป็นเป็นแบบเขาเรียก biceps ข้างหน้าเนี่ย
อือฮึ
อืม มันยืนอย่างนี้ ศอกนี่ติดนะ
ศอกไม่ติด
ศอกติดศอกติด
ศอกติดก็อย่างนี้
อ่าใช่ใช่ศอกติดอ่ะแล้วก็ยกขึ้นมา
นี่เหรอ อ่า
อย่างเงี้ย อ่ายกขึ้นมา ยกนะห้ามโยนนะ โยนงี้ไม่เอานะ
ไม่ฮะ
ไม่แล้วก็อย่าโยกด้วยนะโยกมันเข้าหลังโอเค
อ๋อโอเค
อ่านี่เป็น biceps เนี่ยโชว์ความกล้ามของเขาอุ้ยนี่มันจะ นี่รอยสักมีรอยสักรูปแมวอยู่นี่
เขาเรียกไขมัน
อ๋อ นี่ผอมกว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่ครับ ต่อไปเป็น triceps คือหลังแขน เออ basic เล่นที่ง่ายสุดคือแบบเหมือนกันถ้าเราเล่นแขนอะ แขนเราควรจะติดตัวไว้อะไม่งั้นมันจะกางมันจะเป็นอย่างอื่นเป็นไหล่ แล้วก็ย่อลงไป <laughs> ขึ้นมา แล้วก็ย่อลงไป ขึ้นมา ย่อลงไปขึ้นมา แขนอย่างเดียว นะ คือถ้ามันหนักขึ้นเราก็จะแบบเอาดัมเบลอะไรอย่างเงี้ยมาวาง แต่ไม่ต้องถึงขั้นนั้น สิบสองทีสามเซตอะ ลงจนแบบ ลงจนแบบว่าแขนมันเป็นแบบมุมนี้ได้คือจะดีมากตรงมาเล่น triceps มันคือหลังแขน
เออ
อ่าลงไปสิลงไปอีกลงไปอีก ลงไป เออ นี่เรา ท่าต่อไปคือท่าที่แบบทรมานที่สุดแล้ว ทรมานจริง
เออมาก่อนที่ที่แรกเหรอท่านี้
อ่ะก็อันนั้นไม่มีจ็อกกิ้งอ่ะ
อ่ะ
อันนี้มีกระโดด
เออ
<laughs> เราย่อ
อือฮึ
กระโดด ย่อ กระโดด เชิญมาตรงนี้ครับ ใช่กระโดด
กระโดด
เย้ สิบสองทีสามเซต
ย่อ
ใช่ถ้าจะอ้วกหันไปทางกระเบื้องเช็ดง่าย อืมพอโปรแกรมนี้ deadlift จะเล่นช้าแต่ squat อีกทีก็คือถือถือดัมเบลแล้วก็ย่อลงไปแบบช้า
ทีนะไม่ได้กินอะไรก่อนหน้านี้
โอเคนี่ขนาดไม่ได้กินนะเนี่ย
ก่อนหน้านี้
เหลืออีก หนึ่งเซต ที่ deadlift จำได้ฮะ
ไม่ได้
deadlift คือที่เล่นหลังอะ กลับมาหลังตรงไง อ่าเล่นดู smart อยู่อย่างนี้แล้วก็สควอตย่อลงไป พยายามเร็วหน่อยนะ โอเคเราพักก่อนได้ แปดทีพออันนี้คือเสร็จแล้วนี่คือท่าสุดท้ายวันนี้เราไม่ต้องเบี่ยงไม้กอล์ฟก็ได้ อ่าเดี๋ยวเราทำอาหารเมนูนี้ทำเมนูพิเศษให้คุณหลังให้
แต่ไม่ได้โปรตีน
นั่นแหละ เต็มไปด้วยโปรตีน ถ้าทำไม่ดีโดนตีนโปเลย
อย่างนี้
ใช่เข่าอย่าล้ำไปข้างหน้านะ
อย่างนี้เหรอ
ก็ไว้ยังไงก็ได้ที่มันไม่เจ็บอ่ะ
อย่างนี้
ใช่โอเค ระเบิดระเบิด
สอง
ใช่ระเบิดปุ๊บ
สาม
เก่งมากแปดทีสามเซต
หืม
แปดทีสามเซตไง
อ๋อ
นี่ถ้าเราแบบกลางมากมันก็จะเข้าข้างในตรงนี้ได้แต่ก็ได้อยู่ เป็นมุมเป็นมุมในการสควอตคล้ายๆกับวิดพื้นอะวิดพื้นถ้าเราแขนอยู่งี้เป็นอกบนใช่ไหมแขนอยู่กลางก็อกกลางอยู่ข้างล่างก็อกล่างรู้สึกเหมือนนั่งไปข้างหลังเวลาสควอตอะ ใช่บรึ้มขึ้นมาดิบรึ้มบรึ้มอ่าเวลาเราตีกอล์ฟใช่ไหมเราแบบดาวเราแบบ วางสิวาง เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารวันนี้มัน นะมีทำอาหารกัน กระทะร้อนน้ำมันอุ่นนะครับ นี่เราจะทำเมนูไข่เพราะเป็นโปรตีน ทำทั้งหมดแปดฟอง อันนี้คือ นั่นแหละครับเมกาเชฟต้องเข้าแล้ว ใส่แค่อย่างนี้อย่างเดียว นมเนมอะไรไม่ใส่ พริกมันไม่ได้เราก็จะ คนเอา
สั่งทาง Shopee ได้
ถ้าเป็นลูกศิษย์ก็มีเวลาผมก็อยากจะทำให้กินนะครับ เราตีกอล์ฟให้ดีก่อน
อาทิตย์ที่สอง ก็คือไอ้มันมีความเข็ดจากไอ้อาทิตย์แรกแล้วแบบเออมาเจอไอ้ที่เป็นยกไปพูอัพแล้วก็ไปใช้ไอ้ออกแรงวิดพื้นอย่างเงี้ยแต่พอมาตอนสองเนี่ยมันก็แบบพอมาเสร็จก็เป็นพวกดัมเบลพวกอะไรอ่ะมันก็ง่ายมันก็รู้สึกเออมันก็ส่วนตัวตอนที่ทำอ่ะมันก็รู้สึกเออมันง่ายมันไม่ได้มันง่ายขึ้น แขนมันก็เออนั่นเสร็จแต่ว่าจำได้ว่ากลับไปบ้านนี่ก็ยังก็ยังระบมเหมือนเดิมก็แบบไปนี่ก็ไปไปนั่งปวดปวดแขน อีกสองสามวันเหมือนเดิม แต่ก็เขาเรียกว่ายังไงนะมันก็เป็นอีกท่าหนึ่ง